สวัสดีเช้าวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับเช้าของวันนี้ก็มีผลฟุตบอลหลายๆรายการมาอัปเดตให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น เรามาเช็คผลการแข่งขันและมาดูสรุปตารางคะแนนล่าสุดกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลการแข่งขัน Continentalfutsal Championship ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีเกมรอบแบ่งกลุ่มลงแข่งขันกันไป สาม คู่ โดยคู่แรกเป็นเบลารุส เอาชนะแซมเบียไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ ศูนย์ คู่ต่อมาเป็นซาอุดีอาระเบียชนะออสเตรเลียไปได้ สาม ประตูต่อ หนึ่ง และคู่สุดท้ายเป็นทีมชาติไทย เอาชนะไต้หวันไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ ศูนย์ ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอล AFF ยู ยี่สิบสาม Championship ซึ่งคืนที่ผ่านมาก็มีเกมนัดชิงชนะเลิศลงแข่งขันกันไปหนึ่งคู่ และผลเป็นเวียดนามเอาชนะอินโดนีเซียไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ทำให้ทางเวียดนามคว้าแชมป์ในการแข่งขันครั้งนี้ไปครองครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอล อี เอฟ แอล คาราบาวคัพ ซึ่งวันนี้มีเกมรอบคัดเลือกลงแข่งขันกันไปหนึ่งคู่ และผลเป็นบาเน็ตเสมอกันกับนิวพอร์ตเคาน์ตี้ไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง และเป็นทางนิวพอร์ตเคาน์ตี้เข้ารอบต่อไปด้วยการเอาชนะการยิงจุดโทษไปได้ สี่ ประตูต่อ สอง ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ซึ่งวันนี้ก็มีเกมรอบคัดเลือกรอบ สอง นัดที่ สอง ลงแข่งขันกันไป ห้า คู่ โดยเริ่มจากไครัตอัลมาตี้เอาชนะคูพีเอสไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ ศูนย์ และรวมผล สอง นัดเป็นทางไครัตอัลมาตี้เข้ารอบไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สอง คู่ต่อมาเป็นริต้าจีลานแพ้ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนไปสู่ประตูต่อ หนึ่ง และรวม สอง นัดเป็นทาง เอฟ ซี โคเปนเฮเกนเข้ารอบไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ ศูนย์ และดินาโมเคียฟเอาชนะฮัมรุนสปาร์ตันไปได้ สาม ประตูต่อ ศูนย์ และรวมผล สอง นัดเป็นทางดินาโมเคียฟเข้ารอบต่อไปด้วยสกอร์ หก ประตูต่อ ศูนย์ ครับ คู่ต่อมาเป็นทางเรดสตาร์เบลเกรดเอาชนะลินคอนเรดอิมไปได้ ห้า ประตูต่อ หนึ่ง และรวมผล สอง นัดเป็นทางเรดสตาร์เบลเกรดเข้ารอบไปด้วยสกอร์รวม หก ประตูต่อ หนึ่ง และคู่สุดท้ายเป็นทางซินสกี้โมสตาเสมอกับสโลวานบราติสลาวาไป สอง ประตูต่อ สอง และรวมผล สอง นัดเป็นทางสโลวานบราติสลาวาเข้ารอบต่อไปด้วยสกอร์รวม หก ประตูต่อ สอง ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีก ซึ่งวันนี้ก็มีเกมรอบคัดเลือกรอบ สอง นัดที่ สอง ลงแข่งขันกันไป สาม คู่ โดยเริ่มจาก เอฟ ซี ซาเบอร์ทาโลเสมอกันกับเลวาดีทัลลินไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง และรวมผล สอง นัดเป็นทางเลวาดีทัลลินเข้ารอบต่อไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สอง คู่ต่อมาเป็น เอฟ ซี ดิฟเฟอเรนเก้ชนะเดอะนิวเซนไปได้ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ และรวมผล สอง นัดเป็นดิฟเฟอเรนเก้เข้ารอบไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ ศูนย์ และคู่สุดท้ายเป็นทางอินเตอร์คลับเอสคาเดสเสมอกับโอลิมปิยาลุบยาน่าไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง และรวมผล สอง นัดเป็นทางโอลิมปิยาลุบยาน่าเข้ารอบต่อไปด้วยสกอร์รวม ห้า ประตูต่อ สาม ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลนัดกระชับมิตรสโมสร ซึ่งวันนี้ก็มีลงอุ่นเครื่องกันไป สิบสาม คู่ โดยเริ่มจากกราสฮอปเปอร์ซูริกแพ้เซลตาบิโกไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสาม คู่ต่อมาเป็นมอนซาเอาชนะมิลาโนอัลซิโอเน่ไปได้สองประตูต่อศูนย์ เดนฮากเสมอกับ โอ เอฟ ไอ เครเต้ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง และ ยู ดี อิบิซ่าแพ้อัลอาราบีไปด้วยสกอร์สองประตูต่อห้า คู่ต่อมาเป็น เอฟ ซี ซิยงแพ้ปารีส เอฟ ซี ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสาม กรานาดาเสมอกันกับกาตาร์ เอส ซี ศูนย์ศูนย์ เอ็น เอ ซี เบรดาเสมอกับโวลอส ศูนย์ศูนย์ และออกซฟอร์ดยูไนเต็ดเสมอกันกับเลกาเนสไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ คู่ต่อมาเป็นอิปสวิชทาวน์เอาชนะชาลตันเอตเลติกไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง เกลนนาโวลูกันแพ้เกลนโตรันไปหนึ่งประตูต่อสอง บาเลนเซียเสมอกันกับโอลิมปิกมาร์เซไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เฮาซิตี้เอาชนะซันเดอร์แลนด์ไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง และคู่สุดท้ายเป็นทางซัตตันยูไนเต็ดแพ้มิลวอลไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหกครับ และเรามาปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอลอาร์เจนตินาพรีเมราดิวิชั่นซึ่งแข่งขันจบลงไปเมื่อช่วงสายของวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยคู่แรกเป็นเดปอร์ติโวริเอสตราเอาชนะแอตเลติโกทูคูแมนไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ คู่ต่อมาเป็นเซนทรัลคอร์โดบาชนะดิเฟนซ่าเดจัสติเซียไปได้สองประตูต่อหนึ่ง และคู่สุดท้ายเป็นทางบานฟิลแพ้บารากัสเซนทรัลไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสามครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนอาร์เจนตินาพรีเมราดิวิชั่นกันครับ โดยที่ในกลุ่ม A อันดับหนึ่งเป็นทางเอสตูเดียนเตสที่มีหกคะแนน อันดับสองบารากัสเซนทรัลมีหกคะแนน และอันดับสามเป็นทางเซนทรัลคอร์โดบาที่มีห้าคะแนนครับ และมาที่ตารางคะแนนของกลุ่ม B ซึ่งอันดับหนึ่งเป็นทางริเวอร์เพลทที่มีเจ็ดคะแนน อันดับสองเดปอร์ติโวริเอสตรามีหกคะแนน และอันดับสามเป็นทางโรซาริโอเซนทรัลที่มีห้าคะแนนครับ และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ